นี้ค่ะก็เป็นวันเรียกว่าคล้ายวันเกิดของทางช่องสามที่มีการก่อตั้งครบ ห้าสิบ ปีเต็มนะคะเป็นวันแรกที่เราเริ่มต้นในยุคดิจิทัลนะคะแล้วก็ปกติแล้วเนี่ยเราก็จะคู่ขนานกับอนาล็อกด้วย
ค่ะ
วันนี้ก็เต็มรูปแบบนะคะซึ่งโดยปกติแล้ววันนี้เราก็จะ มีการจัดงานแสดงความยินดีจากแขกผู้มีเกียรตินะคะแต่ว่าเนื่องจากว่าปีนี้เนี่ยนะคะเพื่อให้เป็นไปตามมาตรการ
ค่ะ
การเฝ้าระวังการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ทางสถานีจึงของดการจัดงานวันครบรอบ ห้าสิบ ปีและขออภัยที่ต้องยกเลิกการเข้ามาร่วมแสดงความยินดีของแขกผู้มีเกียรติดังเช่นที่เคยทำมาทุกปีนะคะแล้วก็ทางช่องเองขอขอบพระคุณท่านผู้มีเกียรติพันธมิตรคู่ค้าและหน่วยงานต่างๆที่ได้ให้การสนับสนุนช่องสามมาโดยตลอดและหวังว่าและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดจะมีแนวโน้มที่ดีขึ้นในเร็ววันนะคะ
และเมื่อวานนี้ค่ะทางช่อง สาม เองนะคะก็มีรายการพิเศษค่ะ ห้าสิบ ปี Channel ทรี Infinity Happiness Presented by Be Nice นะคะ ซึ่งเชื่อว่าหลายคนคงได้ดูแล้วก็มีความสุขไปด้วยกันกับรายการนี้นะคะ กระแสตอบรับดีทีเดียวค่ะ เริ่มกันตั้งแต่นี่เลยค่ะ วี ที อาร์ เปิดตัวเหล่านักแสดงนะคะ ที่เป็นการถ่ายทำแบบ long take ห้ามกระพริบตาเลยค่ะ แฟนๆออกปากชมเลยนะคะ บอกว่าเก๋มากๆ สร้างสรรค์ดีมาก แล้วก็เหมือนกับได้ทำความรู้จักกับอาคารมาลีนนท์แล้วก็ช่องสามหนองแขมด้วย นักแสดงแต่ละคนนี่ก็งานดีค่ะ สวยหล่อโอ้โหแล้วก็ซิกแพคแบบนี้กันทุกคนเลยค่ะ
ค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งช่วงใช่ไหมคะที่แฟนๆพูดถึง
ใช่ค่ะ ก็คือ เอ็ม วี The The Impression Moment ห้าสิบ ปีแห่งความทรงจำนะคะ ก็เป็นการย้อนวันวานของละครดังช่อง สาม ค่ะ แฟนๆ ก็บอกว่าเปิดมาด้วยเสียงร้องเพราะๆของหนุ่มณเดชน์นี่เป็นอะไรที่ดีมากๆ แล้วก็ยังมีอีกหลายคนเลยนะคะทำให้นึกถึงความสุขตอนที่ได้ชมละครเรื่องนั้นๆด้วยค่ะ
แต่มีอยู่ เอ็มวี
ค่ะ
หนึ่งครับที่กรี๊ดกันหนักมากๆเลยคือละครซีรีส์สุภาพบุรุษจุฑาเทพนะครับดูละครแล้วคิดถึงเวลาช่วงนั้นแล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งก็คือสีหัวใจแห่งขุนเขาผ่านไปสิบปีแล้วนะครับแต่ว่าพระนางทุกคู่ยังน่ารักเหมือนเดิมเลยครับ
ค่ะ และนอกจากนี้นะคะแฟนๆเองก็ชื่นชมทุกการแสดงบนเวทีของเหล่านักแสดงช่องสามนะคะทั้งเพลงมีกันตลอดไปและขอเป็นคนคนนั้น บางคู่ก็แข่งกันหวานก็เรียกว่าดูแล้วก็มีความสุขนะคะคุณผู้ชมบอกว่าบางทีเราตอนนี้เราหลายคนก็เครียดๆนะคะพอมา เจอ รายการที่ทำให้คุณเนี่ยเห็นถึง รอยยิ้มนะคะความสุขนะคะก็
ความสุข ที่ชาวช่องสามตั้งใจจะส่งมอบให้กับคุณผู้ชม
ใช่
ครับ
นะคะ
ค่ะเพราะคอนเซปต์ของเรานี่ก็คือ Infinity Happiness นะคะแล้วก็มีคอมเมนต์ส่งความรักกลับมาหาทางทางที่ช่องสามของเราด้วยก็ต้องขอบพระคุณมากๆเลยทีเดียวนะคะ
ใช่ ครับ
ความรักความสุขยังไม่หมดค่ะ วันนี้เรายังได้รวบรวมคำอวยพรน่ารักน่ารักนะคะ จากครอบครัวช่องสามค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผู้จัดแล้วก็นักแสดงที่มีให้กับชาวช่องสามตลอดไปด้วยค่ะ
ก็ขออวยพรให้ช่องสามครบรอบ ห้าสิบ ปีปีนี้ ขอให้ พวกเราสุขภาพดี แล้วก็ขอให้ช่องสามแข็งแรง เราจะได้ทำงานดีๆไปด้วยกัน
ขอให้แฟนๆช่องสามปราศจากโรคโควิดปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทุกสิ่งทุกประการ แล้วขออวยพรให้ช่องสามมีความสุขความเจริญเป็นกำลังแข็งแรงของพวกเราที่จะสร้างผลงานดีๆในรอบ ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสอง ห้าสิบสาม กับแฟนๆละครช่องสามตลอดตลอดไป
ก็อยากจะให้ช่องสามนะครับอยู่กับอยู่กับเราเนี่ยอย่างนี้ไปนานๆแล้วก็สร้างสรรค์สิ่งดีๆอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆอีกยาวนานเลยนะครับ
ทุกคนเลยนะครับที่ดูช่องสามนะครับขอให้ติดตามแล้วก็รับแต่สิ่งดีๆมีแต่ความสุขที่เราตั้งใจจะมอบให้ไปเรื่อยๆเลยนะครับ
ขอให้ช่องสามนะครับผมเรตติ้งดีๆนะครับผมมีสปอนเซอร์ติดต่อเข้ามาเยอะขึ้นอีกคูณสิบเท่าเลยนะครับผม
ขอให้ช่องสามนะคะอยู่คู่กับพวกเราอยู่คู่กับคนไทยไปตลอด
ก็ขอให้ปีนี้พี่ๆทีมงานทุกคนนะคะสุขภาพแข็งแรงนะคะแล้วก็มีความสุขค่ะ
ขอให้ช่องสามนะครับเจริญเติบโตนะครับ
ก็ขอให้ช่องสามนะครับผลิตรายการละครแล้วก็ข่าวที่ยอดเยี่ยมนะครับมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันครับ
ขอให้ช่องสามเนี่ยอยู่ในใจคนดูมากขึ้นมากขึ้นแล้วก็มีคนรักช่องสามแล้วก็ช่องสามก็ให้ความสุขกับทุกๆคนแบบนี้ตลอดไปค่ะ
ฝากแฟนๆนะคะติดตามละครของช่องสามทุกเรื่องเลยนะคะแล้วก็รายการต่างๆค่ะที่สำคัญเลยคือฝากหนูแล้วก็ฝากทุกๆคนที่เป็นเลือดใหม่ของช่องสามด้วยค่ะ
ขอให้ช่องสามนะครับอยู่คู่กับคนไทยมอบความสุขให้กับคนไทย
มากกว่าห้าสิบปีเป็นห้าร้อยปี ห้าพัน ปีไปเลยครับผม
หวังว่าเราจะผูกพันแล้วก็รักกันอย่างนี้ไปนานๆทั้งเราและก็คนดูนะครับผม
พวกเรานักแสดงทุกคนก็ตั้งใจที่จะทำผลงานดีๆให้คุณผู้ชมสม่ำเสมอค่ะก็ขอบคุณมากๆนะคะที่ติดตามช่องสามของพวกเราค่ะ
ค่ะก็ขอบคุณทุกๆคนนะคะก็ติดตามกันต่อต่อไปนะคะมีอะไรเกิดขึ้นเราก็จะเรียกว่าอยู่ด้วยกันไปด้วยกันนะคะ
แล้วก็จะเป็นความสุขให้กับคุณผู้ชมตลอดไปนะคะ
ใช่ครับวันนี้ครบรอบห้าสิบปีนะครับผมเห็นความเปลี่ยนแปลงมุมบนด้านซ้ายมือของผมนี้ก็มีโลโก้ที่เปลี่ยนไปของช่องสามด้วยเช่นกันนะครับผม